นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Snow สวัสดีครับ พบกับ Car of Snow กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ All New Honda BR-V Gen ใหม่ ในประเทศอินโดนีเซีย พร้อมการออกแบบใหม่ สปอร์ตกว่าเดิมทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร Honda BR-V Gen ใหม่ มีการปรับปรุงกระจังหน้าใหม่ กันชนหน้า และหลังใหม่ แผงตกแต่งสีน้ำเงิน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ LED กรอบไฟตัดหมอกใหม่ กาบข้างตัวรถ พร้อมแถบโครเมียม ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วใหม่ เพิ่ม 2 สีตัวถังได้แก่ สีแดงมุก และสีขาวมุก ภายในห้องโดยสาร ควบคุมสีทูโทนดำและแดง พร้อมเบาะนั่งหุ้มหนัง ตกแต่งด้วยสีแดงปรับมือ 6 ทิศทาง พวงมาลัย หุ้มหนัง เดินด้ายแดง หัวเกียร์หุ้มหนังเดินด้ายแดง แผงประตูตกแต่งด้วยวัสดุหนัง ระบบกุญแจสมาร์ท พร้อมติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์สัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบบลูทูธเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน มีลำโพง 6 ตำแหน่ง เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 16 วาล์ว 1,496 ซีซี PGM-FI ลิ้นปีกผีเสื้อ ระบบวาล์วแปรผัน กระบอกสูบ X ช่วงชัก 73.0 คูณ 89.4 มิลลิเมตร กำลังอัด 10.3 ให้กำลังสูงสุด 117 แรงม้าที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตรที่ 4,800 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ CVT รองรับน้ำมันสูงสุด E85 ขับเคลื่อนล้อหน้า ระบบความปลอดภัยได้แก่ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VSA ระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน HSA จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก กล้องสองภาพด้านหลัง และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Snow นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ คลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ กับทางเรา